สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ชาติไหนก็เหมือนกันแหละ มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไปครับ แต่สิ่งที่ทำให้เราต่างกันก็คือ วัฒนธรรมนั่นเองครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 เหตุผลฟินๆ ที่ควรมีแฟนเป็นโอปป้าสักครั้งนำมาให้คุณสาวๆได้ดูกัน รับรองว่าฟินกันแน่ๆ แต่จะมีแบบไหนบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 ฟินเพราะเปย์เก่ง การเปย์ในที่นี้ไม่ใช่เพราะอวดรวยหรืออะไรหรอกนะครับ แต่เป็นเพราะวัฒนธรรมเหล่าโอปป้าถูกสอนมาให้ดูแลผู้หญิงให้ได้นั่นเองครับ เวลาไปเดทกัน เขาก็จะอาสาจ่ายให้ทุกครั้ง เพราะไม่อยากให้คุณสาวๆมากังวลเรื่องการเงินของเขา เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้ไปเดทกับโอปป้า แล้วเขาอาสาจ่ายให้ทั้งหมด ก็ให้รู้ไว้นะครับว่าเป็นวัฒนธรรมของเขา แต่ถ้าคุณสาวๆอยากจะช่วยแชร์ก็สามารถคุยกับเขาได้ครับ เขาก็จะมองว่าคุณน่ารักอยากช่วยเขา แต่ถ้าโอปป้าคนไหนยังขอจ่ายเองทั้งหมดก็คงต้องตามนั้นกันล่ะครับ ข้อที่ 2 ฟินเพราะ Love to Skinship Skinship มีใครคุ้นกับคำนี้บ้างครับ คำนี้ความหมายเป็นเชิงบวกนะครับ คือเหล่าโอปป้าจะชอบการเดินจับมือ การกอด การแสดงความรักต่างๆ อาจเป็นเพราะว่าการสวีทหวานในเกาหลีเป็นเรื่องปกติด้วย เอาเป็นว่าใครที่ชอบเดินจับมือกับแฟน ชอบอ้อน ชอบทำตัวเป็นน้องแมว ลองหาโอปป้าสักคนมาควง เพราะพวกเขาจะไม่รำคาญคุณอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 3 ฟินเพราะไอเทมคู่รักจัดเต็มมาก ในข้อนี้หนุ่มไทยต้องพ่ายแพ้ให้กับโอปป้าจริงๆครับ เพราะหนุ่มไทยไม่ค่อยชอบเรื่องไอเทมคู่รักกันสักเท่าไหร่ แต่ที่เกาหลีอะไรฮิตอะไรกำลังมาก็จะเห็นคู่รักใส่กันมาอวดคนโสดให้อิจฉาเล่นกันตลอดเลยครับ ข้อที่ 4 ฟินเพราะอวดแฟนเก่ง สำหรับข้อนี้ไม่แปลกใจเลยครับ เพราะโอปป้าไม่เขินอาย ตั้งแต่ใช้ไอเทมคู่รักแล้วล่ะครับ การอวดแฟนเวลาไปไหนมาไหน หรือโพสต์รูปคู่กันในโซเชียลก็เป็นเรื่องปกติ แอบบอกความฟินอีกอย่างว่าเหล่าโอปป้าส่วนใหญ่เขาชอบใช้แอปแต่งรูปกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบอกลาหน้าสดในโซเชียลไปได้เลยครับ ข้อที่ 5 ฟินเพราะมีความเป็นสุภาพบุรุษ ใครจะเถียงครับข้อนี้เพราะเคยเห็นในข่าวว่าโอปป้าทำร้ายผู้หญิงขอให้เบรกไว้ก่อนครับต้องบอกว่าในสมัยก่อนรุ่นคุณปู่คุณย่าเรื่องการทำร้ายร่างกายมีอยู่จริงครับแต่ในปัจจุบันเรื่องการทำร้ายร่างกายไม่ว่าเพศใดถือเป็นการกระทำที่ยอมรับไม่ได้ทั้งสิ้นเหล่าโอปป้าจึงมีความเป็นสุภาพบุรุษสูงคอยดูแล take care เก่งมากๆจริงๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ 5 เหตุผลฟินๆที่ควรมีแฟนเป็นโอปป้าสักครั้งจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาอยากหยิบโทรศัพท์ book ตั๋วไปเกาหลีซะเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมล่ะครับแต่ใจเย็นๆก่อนนะครับต้องขอย้ำกันอีกทีว่าโอปป้าไม่ได้ดีทุกคนทุกที่มีทั้งคนดีและไม่ดีการที่จะรู้ได้ว่าใครดีหรือไม่ดีก็ต้องใช้เวลากันนะครับคุณสาวๆและขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.gangbeauty.com ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ